โอเคครับผม วันนี้เราก็จะมาสุ่มสกายวิงมังกรเหล็กของเกมการีนา free fire ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ พร้อมแล้วรับชมคลิปกันเลย เอากองไฟไป ยืนยัน เก้าเพชร ล็อกจังซี่ ออกแทน ออกได้บ่ ออกเว้ย โอ้ย เสียซะ รอบที่สอง เบิดจักเพชรเนาะ โอ้ย ปืน มันเกลือคักเนาะ ตัวที่สาม ตัวสุดท้ายแล้วนะ ได้ไปก็เศร้า หนึ่ง สอง สาม ไป จัดมาดิ กองไฟ พอ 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 เบิดเงินกู เปลืองเพชรกู พอแล้ว